ปลาแล่นขึ้นมาเทิงนี่บ่
น้ำท่วมเมืองอุดร ป๊าดโธ่ มันคือน้ำเซาท่วมแท้
ท่วมอยู่ว่าน้ำไหลไปติดป่า
เทิงคือโอ้หลาย
น้องจ้า
มันซ่าเห็นน้ำท่วมแล้วบัดนี้
น้ำ น้ำ
ท่วมอีหลี พุ่นไหลข้ามไปฝั่งพุ่นติ
ท่วม
พุ่นน่ะ ท่วมสองฝั่งเลย น้ำยังท่วมอยู่
ไปดอก บอกให้คนกู้จะดุมาแล้ว
เอ้ย รถใหญ่เคลื่อนได้ รถเล็กเคลื่อนไม่ได้ ต้องไปฝั่งนู้นเอา
คุณอยาก
เห็นไปบ้านท่วมถนนนี่ ถ่ายเอาแม่ทั้งนอกเลย
อย่างเยอะ เบิ่งทางพู้น พู้น พากันลุยน้ำไป
เออ แม่ชุ่มน้ำท่วมร้อนนี่มันหมดสุดลงหมด
พู้นนี่
พู้นน่ะ เขาเจ้ายังตึกสะดุ้ง เขาเจ้าขึ้นแล่นเทิงๆ พู้นรถหน่อย อาสันไปทำงานบ่ได้ พู้นน่ะ เบิ่งนี่ สองฝั่งเลย สองฝั่ง
ล่างรถไปพร้อมเลย รถใหญ่พุ่นน่ะ บางทียังไปใกล้เขาบัดนี้
เปียกเบิดแล้วแล่นเข้ามาใน
ก็ไปทางเครื่องพุ่น โอ้ย เขาไปซอยพุ่น นั่นเนี่ยรถติด
สองฝั่งเลย เส้นทางเข้าเมืองอุดร บ้านจันทร์ โฮมโปร เลี้ยวซ้าย นี่เด้อ โอ้ ไหลตัวนี้ น้ำเชื่อม แล้วก็แม่มันเปียกผลทางผลรถหน่อย
เลี้ยวไปพุ่นมันก็มาผิด แต่คันมอเตอร์ไซค์มันมีทางลัดไป
พุ่น ทางนั้นก็เต็มอยู่รถ เริ่มจะเบิดแล้วหม่องนี้ ทางนั้นก็หลาย
แม่น มันสิต่ำอยู่
นี่ก็ไปออกกันอยู่หม่องน้ำท่วมมัน
รถหลาย รถหลาย ฮอด
แสดงว่า
ซูซูกินี่ละ
ไหลมาหลวดๆ อยู่นี่
ฮอด ท่วมฮอดซูซูกิมันก็สิไหลลงคลองข้างๆ
ขนาดห้อยมันบกหลายอยู่เด้ คันตอนตะมือมันบ่บก เพิ่นเบิ่งเอารถอยู่เทิง
ท่วมเบิดแล้ว
เต็มมาแล้วทางนี้
ไปอีก
เบิ่งขนาดน้ำอยู่ในนี่ก็ยังไหลแฮงเลย
ไหลแฮง
นี่เดี๋ยวมันเข้าไปท่วมเงียบของวิ่งเลอตัวนี้
ทางนี้มันสูงอยู่นี่ แสดงว่าหนทางต่ำ
ธรรมดาไปเป็นเรื่องสิเฮ็ดสูงกว่าทาง
หนทางต่ำ
ผู้ใดเฮ็ดต่ำกว่า
ทางฝั่งทางพุ้นก็ส่งต่ำอยู่ในทางขวามือทางพุ้น
ติดไฟแดงเด่น
รถเยอะ
พากันแก่อีหยังกันเอากระเดียมนี่แต่คันใหญ่
ๆ พุ้นน่ะ เบิ่งเขาระบายออกอยู่ นี่ เครื่องสูบน้ำ
นี่เครื่องสูบเนี่ยจ้า สูบไปไส
ก็สูบมันได้ลงไปเรื่อยๆ เรียนอ้อมเมี่ยงไปออกหนองคาย
ไปอ้อมไป
สูบไปออกไปเรื่อยๆ หม่องใดต่ำก็ออก
เออ ทั้งพี่คือเขียนหน่วยหลวงมันออกมาก็สิไปออกกัน
มันมาแต่เขียน
ก็อยู่โรงเรียน ในเมืองเขาปิดเทอมหมดแล้ว
ห้วยหลวงมันหลวนมาแล้วคุณ ห้วยหลวงมันเป็นท่วมเขาซุ่มที่ใต้
อันนี้มันเขียนห้วยหลวง ห้วยหลวงฟากอุดรเนาะ
หน้าโรงเรียนบ้านจันทน์ก็ยังไหลแฮงอยู่พุ่น หน้าโรงเรียน
อันนี้มันสิ
เอ้า ฝนมันตกแต่คือจั่งใดนี่คือเปียก ฝนตกบ่ ถนนคือเปียก
ตก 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 มักสิไม่ตก